ตอนนี้ลูกชักเปรี้ยวปากอะไร อยากจะเป็นพระโสดาบันนั่นแน่ เปรี้ยวปากอยากจะเป็นพระโสดาบัน ให้เต็มขั้นสักทีอ๋อตอนนี้ยังไม่เต็มขั้นนะ คือคำสอนของหลวงพ่ออะไรๆลูกก็ทำได้หมดแล้วแต่มีอยู่อย่างเดียวคือศีลห้าข้อที่หนึ่ง ไอ้กาจ้วกับ มดลูกไม่สามารถจะแก้ไขได้เลยทั้งๆที่ไม่เจตนาวันก็หลายตัว <laughs> ทีนี้มันเข้าไปในห้องนอนทำให้ลูกลำบากเป็นอย่างมากลูกอยากจะขอพึ่งบารมีหลวงพ่อว่าถ้าลูกจะงดศีลข้อนี้แล้วลูกจะเป็นพระโสดาบันสักครึ่งหนึ่งพอจะได้ไหมเจ้าคะ
อ๋อเป็นได้มากกว่าครึ่ง พระโสดาบันในศีลห้าใช่ไหม
ครับครับ
นี่เรามีศีลสี่นี่เขามากกว่าครึ่ง
โอ้ โอ้สี่ข้อ
เอางี้ที่
สงสัยยังไงครับ
เอาผงกันมดไปโรยข้างๆที่นอน
โอ
ก็หมด้เรื่องหมดราวไป
กันกันซะก่อนอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่กันก่อนนะ
โอ้ครับครับ เอ๊ะแต่แต่ถ้าหากว่าเราฆ่าไม่เจตนาในศีลศีลไม่ขาดแล้ว
มันไม่ขาดหรอก
อ๋องั้นก็เป็นพระโสได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ๋อครับครับ